วันนี้ จะขอจบหลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปีนะคะ ชื่อโสภาหนำคอก ชื่อทางธรรมของทางธรรมค่ะ อายุหกสิบเจ็ดปี เป็นจิตอาสาจากสวนป่านาบุญสอง อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช ปัจจุบันอาศัยอยู่จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ก็ <laughs> วันนี้พยายาม เข้าสู่ไม่ได้มาสองวันแล้ว วันนี้ก็วางใจแล้วค่ะ ก็ก็เลยมายกดูว่าเผื่อ <laughs> เผื่อจะได้ ก็ <laughs> ก็เอ่อ ตั้งแต่เข้ามาเป็นจิตอาสา ชีวิตก็เปลี่ยนไปค่ะ จาก เอ่อจากประมาณว่าจาก จากดำเป็นขาวเลยก็ว่าได้ค่ะ ทั้งด้านร่างกายจิตใจ เอ่อเศรษฐกิจ แล้วก็ ความเป็นอยู่ต่างๆค่ะ ด้านร่างกายก็จากที่เข้ามาด้วยการที่เป็นโรค เยอะมากเกือบทุกระบบ พอได้เข้ามาปฏิบัติตัว เอ่ออยู่ประมาณ ตอนนี้ตั้งแต่เริ่มเข้ามาก็ประมาณสิบ สิบเอ็ดปีจะสิบสองปีแล้วค่ะ ก็ด้านร่างกายนี้เรียกว่าหายหมดก็ว่าได้ค่ะ เอ่อจะมีบ้างก็เอ่อเป็นเล็กๆน้อยๆในบางช่วงที่ที่เอ่อโหลดงานหรือว่าผิดศีลประมาณนี้ค่ะ ค่ะ แล้วที่เห็นได้เด่นชัดทางด้านร่างกายก็คือน้ำหนักค่ะ ตอนแรกก็น้ำหนักเยอะอ้วนค่ะ หกสิบกิโลค่ะ ตอนนี้ก็เหลือ สี่สิบหกกิโลค่ะ ก็เบากายสบาย มีกำลังดี ก็ ด้านเอ่อด้านจิตใจ ก็คือ อย่างอย่างสภาวะวันนี้เลยค่ะ สดๆเลยค่ะ เพราะว่าเข้าสู่ไม่ได้มาสองวันแล้ว ก็วางใจแล้วว่าสงสัยไม่ได้สอบ วันนี้ก็พยายามอยู่หลายรอบมาก <laughs> แล้ว พอพอเอ่อโทรไปหาเพื่อน เพื่อนก็บอกให้เข้ากับมือถือ พอเข้ามือถือ ความที่ว่าไม่เข้าซูมกับมือถือนาน ก็ทำไม่ถูกอีก <laughs> ทำผิดทำถูก ก็เอ๊จะได้สอบไหมเนี่ย ก็นั่งวางใจว่าไม่เป็นไร นั่งดูเพื่อนก็ได้ ไม่ได้สอบก็ได้ ก็ก็นั่งดูไปเรื่อยๆ ก็เลยไม่ได้ไม่ไม่ได้เตรียมว่าจะต้องจะต้องมาเอาอะไรมาสอบ เพราะคิดว่าไม่ได้สอบแน่วันนี้ก็เลยมานั่งฟังเพื่อนเฉยๆ แล้วพอเปิดไมค์ก็เปิดไม่ได้ขึ้นมาอีก ก็เลยเลยนั่งในใจว่า โอ้ก็ก็ไม่ได้สอบก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็สอบปีหน้าก็ได้ ก็คือวางใจวางได้ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี้ต้องวุ่นวายมากเลย <laughs> เอ๊ะเพื่อนก็จบกันหมดแล้วนะ มันมันรุ่นแรกนะ รุ่นตกหล่นที่จริง เอ่อทางทางหมู่กลุ่มก็ให้ผ่านแล้วแหละ แต่ว่ายังยังไม่ได้เข้ามาทำยันพิธีเหมือนเพื่อนเขาสักรอบนึงก็เลยว่า เอ๊ะรอบนี้สงสัยจะไม่ได้อีกแล้วนะ ก็นั่งนึกยิ้มอยู่ในใจว่า เออสงสัยก็คงสอบหมดแล้ว เดี๋ยวให้สอบมั้ง <laughs> เนี่ย ก็กำลังจะปิดกล้องพอดีเลย ทางครูรู้เรียกก็เลยเออก็มีความรู้สึกว่า คือคือได้เยอะค่ะด้านด้านด้านจิตใจก็ เออวางได้เยอะลดได้เยอะ เออเบาสบายขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย แล้วทางด้านเศรษฐกิจก็ เออตอนนี้ก็ปลูกพืชผักทานเองไม่ต้องไปตลาดทุกทุกวันที่ปกติปกติเช้าขึ้นมาต้องไปตลาดไปซื้อของซื้อโน่นซื้อนี่ เอามาทำทานเองบ้างทำให้เอ่อคนในบ้านทานบ้าง แต่ณปัจจุบันนี้ สามสี่วันหรืออาทิตย์หนึ่งไปสักครั้งหนึ่ง เอ่อไปซื้อสิ่งที่เรายังยังทำเองไม่ได้หรือไปซื้อของที่ที่คนในบ้านเขาทาน ก็มีความรู้สึกว่าข้างบ้านมันมันจะมี มีของที่ทานได้ทุกอย่าง ก็เลยก็เลย มันส่งผลให้ว่าจากที่เราแต่ก่อนนี้เราเคยเป็นหนี้ เราเคยเป็นหนี้แล้วหนี้เราก็หมดไปตอนไหนเราก็ไม่รู้แล้วในแต่ละวันเราแทบจะไม่มีค่าใช้จ่ายเลยเพราะเรา เราไม่รู้จะไปไหนไปเราก็ไม่ได้ไปคือ เราไม่ได้ไปเที่ยวเราเราลดละการเที่ยว แล้วก็การซื้อของ ซื้อของช้อปปิ้งหรืออะไรเราก็ไม่ได้มีแล้วกลายเป็นว่าเราเราไม่ได้ใช้เงิน <laughs> เราก็อยู่แบบสบายสบาย เราอยู่แบบพอเพียงได้สบายสบายนี่ค่ะ ก็ ด้านสังคมด้านเอ่อ ด้านเอ่อเข้าหมู่กลุ่มก็ได้เข้าหมู่กลุ่ม เยอะเยอะขึ้น ได้ได้เข้ามาบำเพ็ญกับหมู่กลุ่ม เอ่ออะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองคิดว่าตัวเองทำได้ก็จะพยายามเข้ามาในหมู่กลุ่มแล้วก็แล้วก็จะจะขอจะของานเพื่อนทำ <laughs> ถ้าไหนที่เพื่อนให้ทำก็ก็ทำได้ก็จะทำค่ะก็จะมีความรู้สึกว่า เบิกบาน ค่ะ ก็ วันนี้ก็ น่าจะมีประมาณนี้ ตอนแรกก็ตั้งใจว่าไม่ไม่ไม่ได้สอบแล้วก็เลยไม่ค่อยได้เตรียมอะไรเท่าไหร่ก็ได้สภาวะประมาณนี้ค่ะ ค่ะสาธุค่ะ
อนุโมทนากับพี่โสภาหนำคอกค่ะ พี่น้องในห้องประชุมท่านใดคัดค้านการจบการศึกษาหลักสูตรอริยปัญญาตรีเจ็ดปีของพี่โสภาหนำคอกยกมือได้เลยค่ะ